ไหมครับซื้อดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้พระด้านในก่อนได้นะ
ที่นี่สถานีรถไฟทับกระแต แชป แชป ครับ ข้างในก็มีกวางเหมือนกัน ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราตามพี่เขาเข้าไปเดี๋ยวพี่เขาจะพาเข้าไปดูสิงโต มีสิงโตอยู่ตัวหนึ่ง ไป พี่เขาบอกข้างในมีสิงโตตัวหนึ่งเดี๋ยวเราตาม ตามพี่เขาเข้าไป โอเคจัดไป นี่ สิงโตอยู่ข้างในมันยังไม่ออกมา อ่าสิงโตจะมาโชว์แค่ครั้งเดียว อ่ะ
มีคำรามโชว์ด้วยครั้งเดียว
จะตามไปดูสิงโต
เดี๋ยวเตรียมกันดูเตรียมกันวิดีโอแล้วเดี๋ยว
โอ้นั่นไงนั่นไงไงไง
อาจจะมานี่นะครับมาอีกมาขึ้นมาแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ตัวใหญ่นะ
เอามือลงไปเอามือเข้าไปได้ไหมไม่ได้หรอ
เห็นยัง
เอาดับเครื่องหน่อยครับดับเครื่องหน่อย
นี่เลย
บอกบอกว่าดับเครื่องนี่นี่นะ
ดับเครื่องเลยค่ะ
ร้อนไหม
อ่ะไปเลยสวัสดีครับทุกๆคนนะเด้อ เอาเอา เอาดังๆดังๆเออ เออสวัสดีครับทุกๆคน ขอบคุณที่มาเที่ยวหา ขอให้มีโชคมีลาภ เดินนะลูก มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ เออ เออ ครับ
เสียงน่ากลัวมากเลย
โอเคขอเชิญพี่เป็นนะครับอ่ะตบมือให้พี่เป็นหน่อยนะครับ
ไม่ทันเลย
พ่อเอาไม่ไม่ทันเลย
มีมีมีใครได้นับเสียงไหม ว่าร้องกี่เสียง
อืม ดูเสียงนี่น่ากลัวมาก
ไม่ไม่ ไม่มีใครได้นับเสียง
อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ไม่ได้นับ นับดิ พี่เรียกมันไม่ดิ
อ่ะเอาไม้เลย
เออ
โอ้เอาไม้แล้วตอนนี้ยากมากเลยนะครับ
โอ้หล่อมากเลยเนี่ย หล่อมากเลย โอ้ยมาตัวนั้นมันนั่งข้างล่างเดียว นั่งข้างล่าง
อ่าเดี๋ยวมีรอบสองรอบสอง
น้องอู้นะนั่งผู้หญิง
เอาเลยขอเสียงอีกรอบหนึงนะให้ช่วยรับมาด้วยเอ้าหนึ่งสองสาม
มาแล้ว นาวจะกรีดดิ ลองอู้ดิ
ครับ
เออ โอ้ย เก่งฮะ
มันก็เราก็เชื่ออยู่นะแต่ว่าสิงโตนี่ใครก็เข้าไปจับตัวไม่ได้ครับ
อ๋อ
ไม่ได้ฝึกเชือกก็จะเดินนะ
กวางกวาง ไงเพื่อน ไงเพื่อน
อันนี้เดี๋ยวเขาถือก็ได้
เสียงโหดน่ากลัว อร่อยไหม อร่อยหรือเปล่า
วัดนี้เป็นวัดธรรมยุทธ์ครับ
เป็น สาย
คือในประเทศเรามันมันมีอยู่สองนิกาย
สายธรรมยุทธ์
คือสายธรรมยุทธ์กับสายมหานิกาย
กับสาย มหานิกาย
มหานิกายคือพระบ้านที่เขามีโบสถ์ที่สวยที่เขา
พระบ้าน อ่าครับ
แต่อันนี้คือนี่คือโบสถ์
อืม
ของวัดธรรมยุทธ์
ธรรมยุทธ์ธรรมยุทธ์ก็เป็น
เขาจะไม่ส่วนมากเขาจะไม่ไม่ทำเป็นโบสถ์สวยเหมือนเหมือนวัดวัดบ้าน
ครับ
ครับ
ธรรมยุทธ์ก็วัดเป็นวัดป่า
ครับผม
วัดทุ
เขาจะมุ่งปฏิบัติเพื่อหลุดพ้น
ครับ
เขาเขาเขาจะไม่มีกิจนิมนต์เหมือนเหมือนพระบ้านพระมหามหานิกาย
อ่าครับ
พระมหานิกายเขาจะสวดศพสวดเอ่อทำบ้านใหม่ทำบุญบ้านใหม่ แล้วก็แล้วก็การแต่งงานเนี้ยครับเขา
อ่ารับคือรับจิต
ใช่ครับ
นิมนต์
ครับ อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลย
ภาพจำลองนี้คือ
อันนี้คือโมเดลที่สร้าง
โมเดลที่จะสร้างข้างนอกนู่น
มหาวิหารมหาเจดีย์
ที่อยู่ข้างนอกนั่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับที่อยู่ข้างนอกที่ที่เป็นเป็นเครนเห็นเครนใหญ่ๆ
อ่าเห็น
นะครับ
ตอนนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้สร้างต่อแล้ว
เพื่อ ครับหลวงพ่อจะสร้างไว้เพื่อประดิษฐานอธิธาตุของหลวงตามหาบัว
อ๋อ
แต่ว่าไม่เสร็จเขามายึดเสือไปก่อนครับ
ก็เลยไม่ได้
ใช่ครับ
โอเคครับ
น้ำหนักทองแปดสิบกิโลกรัมครับ
อันนี้เป็นทองจริงใช่ไหมครับ
ทองจริงครับแปดสิบกิโลกรัม
เป็นลง
อันอยู่ที่ หน้าพระประธานนะครับที่ที่อยู่ในในมือใน ที่เขาอยู่ในกลางอก ครับเชิญเชิญจุดธูปไหว้พระได้เลยครับ ครับเดี๋ยวผู้หญิงเดี๋ยวจะต้องเดินอ้อมไปนะครับเดินเข้าช่องนู้นครับ ต้องที่เดินเข้าไป เพราะเขาเขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นไปด้านนี้เพราะว่าตรงนี้เป็นที่บวชพระของเขาเป็นที่ทำพิธีของศาสนาของเขา
อ๋อครับ
ครับ ใช่ครับ ขึ้นไปก็ไม่เป็นไรถ้าไม่เห็นครับผม ครับเข้าด้านนี้เลยครับ ธูปเทียนอยู่ข้างใน อันนี้เป็นภาพหลวงตาแล้วก็หลวงพ่อหลวงพ่อจันทร์องค์ปัจจุบันนะครับ
อันนี้คือ ไปแบงค์ไหว้พระ อะไร ข้างใน
ครับ
ก็ต้องตกใจแล้วเนาะ เสือนะ
ครับ
แล้วทำไมพี่คนนั้นจะบอกว่าพี่คนนั้นเป็นคนควบคุมสิงโต
อ๋อ <laughs> คือเขาเขาเข้าไปบ่อยครับบ่อยบ่อยแล้วก็จนจนมันชินนะครับแต่ตอนเล็กๆอ่ะคนที่เลี้ยงเขาก็คือผมนี่นี่แหละตอนตัวเล็กๆเขาก็เขาก็มาเลียมือเราแล้วแหละเขาก็เชื่องกับเราแล้วแหละแต่ตอนนี้ไม่เชื่องแล้วเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงแบบต่อเนื่อง
เขาไม่ได้จำเขาจำไม่ได้
ใช่ครับเขาก็ไม่จำแล้ว
หนูเห็นพี่คนนั้นแบบอีด
<laughs> เขาทำให้ทำให้นั่นได้ ครับแต่ผมนี่ไม่ได้ <laughs> ถ้าไม่ได้ผมก็ปล่อยเขาตามตามอารมณ์เขาเราเราไม่บังคับเขา
อืม
ครับ ครับผมครับครับยินดีครับ
ขอบคุณครับครับ
ถ้าถ้าเกิดจะไปเที่ยวปราสาทเมืองสิงห์นะมันมันที่ตำบลเนี้ยยังมีปราสาทเมืองสิงห์ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกอย่างนะเคยเข้าไปกันไหมถ้าเคยเคยไหมครับ
เคย เคยไปแล้ว
เคยไปแล้วอ๋อ
ทำไมหนูไม่เคยคนเดียวอะ ปราสาทเมืองสิงห์เนี่ย เออ
จริงเหรอ
จริง พี่ไปกับพี่สิงห์หนูไม่ได้ไปด้วยเป็นทริปที่มา
ที่
ใช่หนูไม่ได้ไป
อ่างั้นก็ไป
สมัยก่อนอะผีดุมากเลยรูปปั้นนะเลื่อนไปเลื่อนมาเองอะแต่เขา
จริงเหรอครับ
พี
ใช่ครับคน่ที่เขาอยู่นั้นก็บอกว่าผีดุ <laughs> สมัยก่อนครับ
แต่เราไป
สมัยก่อน
เออเราก็ไป
ครับ
แต่ว่ามันก็สมัยนี้เนาะคนก็ไปกันเยอะ
ครับ ครับ
ทำไมพี่ confirm แบบเนี้ย
มันก็ไม่น่ากลัวมาก
ก็ผมเป็นคนพื้นที่ไงแล้วมีเพื่อน
ไงคนพื้นที่เขาจะรู้
ครับมีเพื่อนอยู่ในในตำบลนั้นอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขา
อ๋อ
อืม
ก็มาเล่าให้ฟังโอ้ยมันดุสมัยก่อนอะผีดุเขาบอก
แล้วตอนนี้นะคะ
ตอนนี้ไม่รู้แล้วน่าจะซึมเสื่อมไปแล้วแหละ เดี๋ยว
ใช้คำว่าน่าจะนี่คือ
น่าจะ
ใช้คำว่าน่าจะนี่คือ
ก็ไม่เหมือนเดิมไง
ครับ
ไม่สมัยนี้อะไรก็เปลี่ยน
เออ
โอเค
เคยไปเที่ยว
เรามาต่อกันที่ปราสาทเมืองสิงห์นะครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำนะครับ อันนี้เป็นทางเข้า สาธุ ไปได้ไหม ลุงเขาบอกว่าเป็นเมืองบาดาล ของพญานาค นะครับนี่ก็ สาธุ อ๋อสุดแค่นี้ใช่ไหม นี่ก็เป็นทางขึ้น